ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยเฮ้ยนี่กี่โมงแล้วนะวู้อาหารเช้า
เออ หิวจังเลยอ่ะ
โหน่าอร่อยจังเลยเฮ้ยเสียงใครอะ
หิว เขาไม่มีแรง
หวาน อะไร
หิว
ที่รักที่รักลดความอ้วนอยู่นะ
มีอะไรกินไหมอ่ะโอ้หิวมากเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรกินครับ เอ้ย ไม่มีอะไรกินที่รัก
นี่ไง
อะไรไม่ได้ห้ามกินที่รักที่รักต้องลดความอ้วนนะครับเพราะที่รักอ้วนเป็นหมูแล้วไง
<laughs> เอา แกแกให้เขาลดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเขาจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วอะ
ที่รักก็มีจะบอก
ตายดีกว่า อะไร
ตายไปเลย
ได้ ได้ ได้
<laughs> หวานก็หยอกเล่นมาเร็ว กลับมาก่อนกลับมาก่อนเร็วๆ
แอะ
เอา
เออเออ แก
<laughs> มาเร็วที่รัก
ทำลายร่างกายเขา
เฮ้ยกลัว
เฮ้ยหิวอ่ะ
กลั ว เร็ว
แล้วจะให้เขากินอะไรล่ะถ้าไม่ใช่พิซซ่า
ไม่รู้เขาไม่จะกินจะกินได้แค่ผักนะเนี่ยเนี่ยกินไม่ได้กินไม่ได้
เอิ่มเจเขาไม่ใช่มังสวิรัตินะ
กินไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่ะก็เคยลดความอ้วนอยู่นะเนี่ยกินได้แค่แครอทกับเขาเรียกว่านี้นะครับส่วนของในตู้เย็นเขาก็เอาไปทิ้งหมดแล้วนะก็แบบ
<sighs> เอาไม่เอา เออ โอ้ เขาหิวจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไร
<laughs>
คุกกี้อะ
เอ้ยห้ามกินคุกกี้ทีรักไม่ได้ไม่ได้กินได้แค่ชิ้นเดียวแหละ
งำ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  งำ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 
นี่เอาไปทิ้ง
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยกับกับเนี่ยพวกมันฝรั่งพวกแอปเปิลอะไรเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยกินได้นะ
ให้ใจเถอะ กินได้แต่เขาเห็นมันอยู่นานนะเขาว่าหนอนมันขึ้นหมดแล้วมั้ง
นั่นก็เอาไปทิ้งดีกว่านะอืม
เอ้าโอ้ไม่มีอะไรกินเลย
นี่ไงผักมีผักอยู่
เขากินผักมาทั้งอาทิตย์แล้วเขาหน้าเขาจะเป็นแอปเปิลอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่า
ไปด้วย
ไม่ให้ไปที่รักต้องอยู่บ้านนะครับ
ไปด้วย ไม่ไปด้วย
ไม่เขาจะไปคนเดียวแล้วก็นั่นแหละที่รักก็ห้ามตาม่มาห้ามตามมา
ไม ไม่ไม่ไม่เขาเขาจะกระโดดขึ้นรถก่อน
ฉันเร็วกว่าฉันเร็วกว่าเขาเร็วกว่าเขาเร็วกว่าเขาเร็วกว่า
ขึ้นรถ ขึ้นรถเย้
เร็วกว่าฮึบโอ้ยหนีทันเว้ยเย่หนีทันเย่
เอื้อ
เฮ้ยหวานตามมาไม่ทันเว้ยฮะทำไมเสียงอยู่ใกล้ๆวะ
หนีทันงั้นเหรอ ว้าว ว้า
เอาหวานขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ยเอา
วว้า ว ก็ ก็เขาขึ้นก่อนแกไงเขาเร็วไงทำไมหยอ
เอ้ยไปก็ได้วะแต่ห้ามกิน
เย่กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ห้ามสั่งอาหารที่ร้าน
อ้าวไม่ใช่เขามาทำทำไมเนี่ย
อืม ไป
อยากกินเออโค้กเออไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เฮ้ยหิวจังเลย เงินอยู่ที่เขาอ่ะแกสั่งไม่ได้หรอกนะ
สวัสดีเจ้าโค้กเราไม่เจอกันนานมากเลย
นั่งโต๊ะไหนดีนะนั่งโต๊ะนี้ดีกว่าครับ
นั่งเก้าอี้ไม่ใช่นั่งโต๊ะ
อ่าตอนเดี๋ยวต้องเรียกบอยกันนะ
อืม
บอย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 
ครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
บอยเกิล
ครับผมคือผมอยากแบบว่าอยากจะสั่งอาหารนะครับ
เอา
อ๋อจะสั่งอาหารใช่ไหมเออเดี๋ยวขอเอ่อแนะนำเมนูเด็ดของร้านเรานะครับก็จะเป็น
อือฮึ
ได้ครับ
โอ
เอ่อ้ พิซซ่าหน้า Hawaiian นะครับผมแล้วก็จะเป็นรา
ฮาวาเอียน
<gasps>
เมงครับผม
ราเมง
ใช่ครับผมราเมงนะครับแล้วก็ไก่ทอดจากเอ่อประเทศจีนนะครับผมซึ่ง
โอ
โอ้น่ากิน
้
rare มากครับผมตัวนี้คือโคตร
โหน้ำลายไหลเลย
rare
น่ากินอ่ะ
เอามาเออ
เอ้ยยังยังไม่หมดครับ
มีแค่นี้เหรอครับ เขามี
ยัง
ยัง
อีกครับ
ไม่หมดครับยังมีแบบ
ไม่หมดอีกโอ้ my god
น้ำแตงโมปั่นนะครับผมน้ำ
โอ
แตงโมปั่น
แตงโมปั่นนี่คือเป็นสูตรของทาง
้
โห
ร้านเราเลยนะครับ
นั้นเอา
ฮอตดอกก็
โอ
มา
มีนะครับ
้
เอามาหลังอย่างละหนึ่งครับอย่างละหนึ่งอืม
เอามาทุกอย่างในร้านนี้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยครับผม
ไม่เอาไม่เอาเอาทุกอย่างที่พูดมาแบบอย่างละ
อ๋อได้เลยครับผม
เอา
หนึ่งพอนะครับแบบไม่ต้องให้คุณผู้หญิงนะให้ผมคนเดียวเข้าใจปะ
ไม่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 เอามาสองที่ไม่ไม่เอาสำหรับที่หนึ่งนะคะสำหรับอ่า
คือเขาลดความอ้วนอยู่นะเขาลดความอ้วนอยู่
อ๋อเขา
สำหรับผู้หญิงคนเดียว
อ๋อเขาเขาลดความอ้วนอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ลดค่ะไม่ได้ลดอย่าไปฟังเขาเขาโกหก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อคุณ
ค่ะ
คุณผู้ชายเรามีเมนูแนะนำสำหรับคุณผู้หญิง
โอ้โห
โอ้อะไรครับผมอะไรครับ
อืมมันเป็นราราเมงครับผม
ไม่มี
ราเมงราเมงอะไรครับ
ราเมงผักครับ
ราเมงผักโอ้โห
โอ้ จะอ้วก
น่ากินมากเลยครับเออเออนั่นขอ
งั้นแกก็กินมาคนเดียวสิ
ขอ ขอสักจานหนึ่งนะครับให้ให้แฟนผมสักถ้วยหนึ่งนะอืม
โอ้โห
ได้คร
ผักอีกัแล้วอ่
บผมได้เลยครับ
โอเคโอเคผมจะนั่งรอนะครับ
ะ เขาจะเป็นวัวอยู่แล้วเนี่ย
ที่รักไปไปกินหญ้าหน้า หน้าร้านไป
ไปกินคนเดียวไป
โอ้ย โอ้ยเชฟเชฟเชฟ
เฮ้ย อยาก กินน้ำแตงโมปั่น
เป็นเชฟเป็นบ่อยในเวลาเดียวกัน
<laughs> เออแล้วทางร้านมีคนเดียวด้วย
อืม
แล้วก็ล้างจานเองด้วยเก็บร้านเองด้วย
เฮ้ยร้านอาจจะเพิ่งร้านอาจจะเพิ่งร้านอาจจะเพิ่งเปิดก็ได้ใครจะไปรู้
ก็อาจจะเพิ่งเปิดแหละเพราะเขายังไม่เคยเห็นเลย
ที่ราคาแย่งเขากินนะเข้าใจปะ
แกเลยจะแย่งเขากิน ไอ้ราเมงอะของแกคนเดียวที่เหลือของเขาหมด
เฮ้ย
พิซซ่าพิซซ่า
เนี่ย
ทำร้ายร่างกายเขาเหรอ
น้ำหนักแกก็เกือบร้อยแล้วนะถ้ากินยังไงก็ขึ้นไปหนึ่งตัน
ร้อยอะไรแกยังไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำมันมันมันลดอะไรไม่รู้ แกถึงหรือยัง
นี่
ห้าสิบ
โอ้ว่าโอ้โห โห
ถึงหรือยังสามสิบอะ
โหแกมันด่าเขาหอมนะได้สีเขาจะกลับบ้านแล้วก็ไม่พาแกกลับด้วย
สามสิบอะ ไปด้วยเออเออแกกลับบ้านไปเลยเขาจะได้กินทั้งหมดยังไงล่ะ
เฮ้ย อุ้ย เสียงทำอาหาร เฮ้ยน่ากินจังเลย
เขาไม่ได้ยินอะไรเลย
หืมกินอย่างหอม
โอ้ยมีกระจกเลยกระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครอ้วนที่สุดในโลกการแกไง
หืม โห มีหมูด้วยอ่ะ แกไงแกต่างหาก
ไม่
เฮ้ยที่รักดูดิ
นี่เนี่ย
โห
วะอุ๊ย
กลิ่นหอมอ่ะ
แก อุ๊ย
อุ้ย
เออ
<laughs> มันจะเข้าไปในร้าน
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ที่รักรู้เปล่าว่าก่อนที่จะกินต้องไปล้างมือก่อนเขาล้างมือก่อนนะอืมหืม
หิวก็หิวไม่ไหวแล้วเนี่ย เออ <laughs> มันไม่เหมือนท่าล้างมือเลยนะ
ไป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 
อ่ะล้าง
นั่งตัวไหนตัวนี้
จิบจิบ
เร็วคุณเชฟช่วยมาเสิร์ฟอาหารเร็ว
หิว
ๆฮ่า
โอเคครับนี่น้ำนี่น้ำผลไม้นะครับผม
ผมนี่หิวเต็ม
ยา
เห็นไหมนี่สำหรับแกนะ
ได้ก็ได้กินแล้ววะ
งมงมงมอร่อยจังเลย
งำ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  เฮ้ออะไรจะหย่นมาทำแปะอะไรเนี่ยเอาไป
<laughs>
อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงครับนี่
ใช่ราเมงผัก
โอ้โอ้ ยเอ้ยแต่มันก็มีเนื้อนะยังดีกว่าแบบได้กินผลไม้ทั้งอาทิตย์อีก
มีเนื้อห้ามกินนะครับ
กิน ไม่ต้องนั่ง
หวาน
ไม่ต้องกิน
ไม่ได้
เขาจะกลับบ้านเขาจะไปซื้ออะไรกินแทน
โอเคคุณเชฟเสิร์ฟมาต่ออู้มีไก่ย่างตัวใหญ่มากเลยโอ้ไก่ย่างหวานไม่อยากกินจริงหรอโอ้
บาย บา
โหไก่ย่างตัวใหญ่มากเลยอ่ะหวานไม่อยากกินหรออู้
ย ว้าวไก่ย่างโอ้โหแต่เขาเห็นหมูหันที่หลังบ้านนะเขาสามารถแอบไปกินได้
อืม อร่อยจังเลย โอ้ โหมีพิซซ่าด้วยว่ะอืม อืม
ไหน
อืม
กิน
อืมอืมอืม
กินด้วยเอา กินด้วยงำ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 
หวานเดี๋ยวก็โอ้
งำงำงำ
ที่รัก
ฮ่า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  งำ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 
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะพังคุณต้องจ่ายเพิ่มนะครับเนี่ย
งำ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  งำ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 ไม่พังค่ะไม่พังไม่พัง
ไม่ไอออเดอร์หมดแค่นี้เหรอครับ
<laughs> อิ่ม <laughs>
เอ่อมันยังมีเบอร์เกอร์อีกครับผมสนใจไหมครับ
เออสนใจเบอร์เกอร์ครับสนใจ
อุ้ยเบอร์เกอร์เหรอคะสนใจค่ะสนใจมากๆค่ะ
หวานไม่ต้องเลยเนี่ยน้ำหนักเพิ่มมันร้อยโลแล้วมั้งเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายครับ คุณผู้ชายครับเอ่ออันนี้อันนี้ของคุณผู้ชายนะส่วนอันนี้ของคุณ
ฮะ
เออ
ผู้หญิงนะครับ
ครับผม นี่แม่ชีสเบอร์เกอร์ไงของแกเป็นผักเห็นปะ
โอ้
อืม
chicken burger แต่มันก็มีไก่นะ
อืม อืมอืม
อ่า
อืมอ
อร่อืยโอ้รู้สึกดีมากๆไม่ได้กินแบบอะไรอย่างนี้มานานแล้วด้วย
ม อ๋อ กี่บาทครับเนี่ย
เออเดี๋ยวสำหรับทางร้านเดี๋ยวทางร้านขอแถมอันนี้ให้คุณผู้หญิงด้วยเนื่องจากเห็นว่าลดความอ้วนปึ๊บ
แถม
ใช่เนี่ยแค่กินให้หมด
เข้าให้
ที่บ้านก็มี
เร็วๆ ไปกินให้หมดเร็ว
ไม่เอา
นี่ไงเขาเขาอุตส่าห์แถมมานะเออเดี๋ยวผมขอขออนุญาตเก็บไว้เก็บไว้ทานที่บ้านดีกว่านะครับ
ที่บ้านก็มี หน้าเขาเป็นแอปเปิลแล้วเนี่ย
เออกี่บาทครับผม
อ่าได้ครับผม อ่าห้าร้อยบาทครับผม
ห้าร้อยเดี๋ยวครับเออ
ว้าวสู้ๆนะการเข้าไปแล้วอู้หู
หนึ่งสองโอเคจ่ายเรียบร้อยแล้วเจอกันครับเดี๋ยวเอ้ยผมให้ทิปพนักงาน
โอเค
เร็วเร็วเร็ว
ได้ให้ หนึ่งบาททิปพนักงาน
<laughs> ตั้งหนึ่งบาท
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม
เออรถอยู่ไหนวะหวานรถอยู่ไหนอะรถขโมยเหรอ
ขอบคุณค่ะไปกลับบ้านกัน เดินกลับบ้านเดิน
เอ้า
เดินไง
จริงจังมะเนี่ย
<laughs> เกก็หาเอาซี่แถวๆนี้ละมั้ง
ที่รัก เขาว่าเขาต้องกลับบ้านไม่ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ปะแกต้องรีบลดความอ้วนเลยแกโคตรอ้วนเลยตอนเนี้ย
แถวๆนี้ละมั้ง ทำไมอะ
เพิ่งกินเสร็จไง
เขาไม่ได้อ้วน
แกกินเสร็จ
เขากินไปแค่ชิ้นเดียวเอง
ถ้าไม่อยากอ้วนก็ต้องลดก็ต้องไปลดน้ำหนักนะเข้าใจปะไปไปลดน้ำหนักดีกว่า
เขากินพิซซ่าไปชิ้นเดียวเอง
สวนสาธารณะอยู่ข้างหน้าเอาเองนะฮึมฮึม
เอ้ยก็ได้วะ
อะอะอะไรนั่นเนี่ยอะไรวะ
อ้าว
เอา
เอาไม่เอานี่อ๋อสวนสาธารณะเขาทำใหม่เหรอ
เอา น่าจะทำใหม่อ่ะโอเคเข้ามาจอดแล้วกัน
ว้าวแบบมีแอร์หรือเปล่าเห็นเป็นแบบเป็นโดมอย่างเงี้ย
โห
โอ
แล้วเหงื่อมันจะออกได้ไงวะเนี่ย
้โคตรเจ๋งเลย มาเร็วมาเร็วเร็วแกตื่นเต้นโอ้แก
โอ้โห
แกมีแก้วติดอยู่ที่ตูด
ไม่มีคนเลยอ่ะทิ้งแก้วแม่ง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเขาปิดอ่ะเอา
ปิดอ๋อ แต่เขาอ้าวเข้าไม่ได้
ตอนนี้ต้องใช้บันไดแล้วแหละ
อืม บันไดเลยเหรอ
นี่ไงเรามี
หรือว่าเขาแบบเขาไว้เปิดตอนแบบตอนเย็นหรือเปล่า
เรามีบันไดอยู่ นี่ที่รัก
นี่เขาก็เอามาอ่ะ
นี่ขึ้นไปเลย
ฮึบ
ว้าว
อุ๊บ
ที่รักสวนสาธารณะแม่งเปลี่ยนไปแบบว่าเยอะมากเลยนี่ที่รักต้องไปเล่นยิมให้เยอะเนี่ยจะได้หายอ้วนนะจะวิ่งวิ่งให้เยอะเลยเนี่ยอาที่รักวิ่งวงกลมสิบรอบไปวิ่งสิบรอบ
เอิ่ม ฮึบ ว้าว โอ้เขาว่าพิซซ่าวิ่งกลับออกทางเดิมแน่นอนเลย
วิ่ง
มา
ดีมากเก่งมากครับเก่งมากครับ
สามสี่ห้า
อ่าสามสี่ห้าเออ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ใช่ยังไม่ถึงที่รักยังไม่ถึงรอบเลย
อ่ะเหรอ
เออนี่ใครอ่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะคุณก็มาออกกำลังกายใช่ไหมคะ
อ้าวสวัสดีครับผม
อ๋อนี่มาออกกำลังกายเหมือนกันเหรอครับ
ไม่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 ตรงนี้คือตรงนี้ผมซื้อแล้ววันนี้เป็นแลบผมนะครับผมเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์
ฮะ
แลบเหรอคุณซื้อสวนสาธารณะเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โหเป็นไร่เลยนะ
เอ้า เอาเอาหวาน
เอานี่คือแลบเหรออ้าว
เอา เอา
ใช่ครับขอยินดีต้อนรับสู่แลบผมนะครับอยากจะชมไหม
เออ
อ๋อ
ชมหน่อยไหม
โอ้หวานชมเบา
อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ชมชมชม
ไปไปไปชมก็ได้กัน
นี่นี่นี่
แกแกมีเขา
ตรงนี้เป็นเนี่ยเป็นห้องแบบเขาเรียกว่าปลูกต้นไม้แบบนี่เลย
มีบันไดตีตูดอยู่
อ๋อห้องต้นไม้อ๋อรักธรรมชาตินะครับเนี่ย
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องทดลองผมตามมาตามมา
อ๋อ
ห้องทดลองเหรอวะ
โอ้โคตรใหญ่เลย
โอ้โหโอ้
ว้าว
โห โหมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่เป็นตรงนี้เป็นที่เขาเรียกว่าเก็บยาสำหรับผมนะเนี่ยเอาไว้
โหเข็ม
ยา
ทดลองตรงนี้
ยาอะไรครับ
มีหกด้วย
ที่เก็บยา นี่นี่ผมมี
มันคือยาอะไรครับ
ทำนี่ให้พวกคุณสองคนลองเลยคนละกระบอกเป็นยาสูตรพิเศษที่ผมปรุงขึ้นมา
คนละกระบอก คนละกระป๋องนะ
สปีดดี้เหรออืม
ใช่ต้องลองชิม
อืม
เฮ้ยผมวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ยโอ้มันคือ
อุ้ย ไม่รู้สึกหัวใจแข็งแรงมากเลย
มาทำมาจากอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทำมาจากสารสกัดอาของหนูแฮมสเตอร์
เฮ้อ
หนูแฮมสเตอร์และของนั่นน่ะ
อุ๊ย
ใช่
ของคุณผู้หญิงอะ
นี่การกินหนู
อันนี้ทำมาจากทำมาจากแรดครับ
เออ
แกเอาใหม่กินแล้วอ่ะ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 
อ๋อคือหมายถึงหมายถึงส่วนผสมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับทำมาจากงาแรดครับผม
อ๋อ
งานแรก
อ๋อ
เฮ้ยหวานอย่าไปคิดมาก
นี่นี่ผมมีนี่แหละส่วนนี้คือ
อีการกินหนู
มันมันคือนอไม่ใช่ครับนานาโน
นี่คือ อ๋อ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 ผมผมตกภาษาไทย
อ๋อนี่คือแว่นตาครับเนี่ย
<laughs> เออ
อันนี้คือว่าตาใส่แล้วจะเห็นภาพหลอนครับมันเห็นเห็น เอส ซีพี
อ๋อ ฮะต้องตีได้ป่ะครับ
เอซี่ผี
เอ็มซี
ผี
พี ตีได้ป่ะ
ตีได้ครับผมแล้วจะเห็นภาพหลอนนะครับถ้าเห็นปุ๊บถ้าสู้ไม่ได้ก็ให้รีบ
โอ้โห
มันจะตีกลับหรือเปล่า
ถอดเลยครับ
เขาว่าอย่าไปตีดีกว่าเพราะว่าเขาแป๊บนึง
เฮ้ยคอคอคอ
นี่ครับอยู่ที่คุณผู้ชาย
หวานอย่าไปตีนะเดี๋ยวเขาลองใส่ก่อนไหนว่า เอ ซี พีไม่เห็นมีเลย
เขาอยากดูเฉยๆอาจจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไหนว่า เอ ซีพี เออลองวิ่งไปดูข้างนอกแล้วกันไหนวะ
อืม
ไหนว่าผีเฮ้ยผี
ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าแกหรอก
ผมเฮ้ยผีทุกคนเฮ้ยผี
ไหน ผีเหรอผีขอดูหน่อย
นี่แล้วก็เจอผีด้วยน่ากลัว
ขอดูหน่อย
ที่รักข้าไปทำร้ายนะผมเขาว่าไม่น่าตีเราทีเดียวตายแหละอ่ะ
เอิ่มโอเค
โอ้ของ
ไม่มีอะไรทำร้ายเขานอกจากแกหรอก
นี่มันของวิทยาศาสตร์ของโดราเอมอนนี่หว่า
เฮ้ยทุกคนนั่นไง ว้าไอ้ดำกระปิดโอ้มันหันหน้ามาด้วย
ดำกับปิด
โอ้ปากมันโคตรน่ากลัวอ่ะหนูส่งคืนค่ะหนูกลัว
ใช่ผมกลัวมากผมเอาไปไกลๆส้นตีน
โอเค นี่ผมขอนำเสนอนี่เลย
เฮ้ย นิสัยไม่
นี่เป็นเขาเรียกว่าหลอดทดลอง
โอ
สุพรรณษา
้
หลอดทดลองสูตรหันษา
ใช่ครับผม
โหนี่คือหุ่นหรือเปล่าคะเรือเลย
อันนี้เป็นตัวจริงๆครับผมผมกำลังทำวิจัยอยู่
ตัวจริงๆเลยเหรอ
ใช่ครับผมทำจากเซลล์
โอ้ โหวิจัยด้วย
นี่เหมือนแฟรงเกนสไตน์เลย
ใช่มันคือแฟรงเกนสไตน์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมทำแบบเลียน
ตาเขา
แล้ว
แบบมา
ปูด
นี่คือตัวอะไรนี่
จากการ์ตูน
อ๋อเรียน
แวมไพร์เหรอ
นี่เป็น
เฮ้ยแดร็กคูล่า
คูล่าแดกครับคูล่าแดกคูล่าแดกคูล่าแดก
แดกคูล่าคูล่าเล็ก
ใช่ครับคูล่าแดก
โอ้งั้นนี่ก็อันนี้นี่เปรตหัวลำโพง
และนี่คืออะไรอ่ะ ผีฟันใหญ่
ใช่ครับอันนี้เป็นผีฟันใหญ่ครับ
เอ้ยไม่ใช่เป็ดเอ้ยเป็ดหัวลำโพงหรือเปล่าวะทำไมมันเตี้ยจัง
อันนี้อันนี้ผีฟันใหญ่ครับผีฟันใหญ่
เออผมก็พูดไปมั่วครับมันคือผีฟันใหญ่จริงเหรอ
อ๋อผีฟันใหญ่
ใช่ครับผมใช่ฮะกู
โอ้
เออเชื่อเขาเลยเชื่อเขาเขาเป็นคนแบบรู้ใจไง
โอ้ อันนี้คือตัวไรนี่
อ่าอันนี้เป็น
ฮะ
อ่าตัวอะไรวะ
หมูหมูเหรอ
เฮ้ยน่า น่ากลัวมากเลยอะ
อันนี้เป็นผมเอาหมูผสมกับคนใช่ผมเอาเลือดคนไปฉีดในหมู
ชิบหายคนจริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โคตรน่ากลัว
ผมแค่ไปไปขอบริจาคเลือดมาครับผมแล้วก็เอาไปฉีดในหมู
อ๋อ
ผสมกับหมูที่ตายแล้ว
อ๋อ
นี่คือตัวอู้มัมมี่
โคตรน่ากลัวเลย
อันนี้มีมัมครับ
อ๋ออ๋อมี่มัมมี่มัม
เฮ้ยที่รักเดี๋ยวเดือนหน้าเราไปเที่ยวอียิปต์กันน่าจะเจอมัมมี่ด้วยแหละ
อืมได้ได้ได้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะไม่มีเอ้าห
เอาแล้วตู้นี้ทำไมุ่ไม่มีอ่ะมนุษย์ล่องหน
นนั่นผีล่องหน
เอ่อ
ว้าวมนุษย์
หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่
ล่องหนสุดยอดไปเลยครับ
ว้าว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้คือ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไป
ว้าว
มันประมาณว่ามันยังว่างอยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนจะเจอแล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็มา
เลย ฮะเจออะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมองไงเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับมองเฉยๆ
เฮ้ยห้ามจีบแฟนผมนะครับคุณหมอคุณห้ามจีบแฟนผมนะครับ
อ๋อครับครับครับ
โคตรน่ากลัวเลย
ครับผมครับครับ
เฮ้ย โอ้ก็มีของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นแลบที่ใหญ่มากๆเลยเนี่ย
อืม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 
อันงั้นเชิญสำรวจก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามผมได้นะเดี๋ยวผมมาขอตัวก่อน
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับเจอกันครับ
ครับผมโอเคครับ
โหที่รักด็อกเตอร์เขาเก่งไปเลยแต่เราไม่ได้ถามชื่อด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์ได้ชื่ออะไรวะ
โอ้ดู โอ้ดูน้ำยา
ที่รักยังไม่ยังไม่ถามชื่อด็อกเตอร์เลย
ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าด็อกเตอร์หัวแดงแล้วกันเพราะหัวเขาสีแดง
เออด็อกเตอร์หัวแดงแล้วกัน
ใช่ใช่
ไอหัวแดงโง่
<laughs> เก๋แล้วเขาได้ยินเขาจับแกปาดคอเข้ายัดตู้แน่เลย
ๆที่รัก แล้วตกลงอันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะเขาบอกว่ายังไม่เจอ
แต่เขาบอกว่าเหมือนจะเจอแล้วนี่
จะเจอแล้ว
แล้วเขาก็มองเขาแปลกๆโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยหรือว่าแกจะเป็นคนต่อไปในการทดลองเฮ้ยบอกระวังตัวเขาไม่
ไม่ไม่นะเว้ย
ที่รักเขาบอกเลยนะว่าเขาไม่ช่วยแกแน่ถ้าแกอ้วนเงี้ยแกไม่สามารถสู้เขาได้ถ้าแกอ้วน
อ่า มาสู้กันหน่อยมาหึ
<laughs> หวานก็สู้แกไม่ได้แกน้ำหนักเยอะเกิน
เขาจะโดดทับแกให้ตายเลยนี่แน่นี่แน่
อย่าทำร้ายเขา อย่าทำร้ายเขา
เราอย่ามาวิ่งเล่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก
ที่รักอยากรู้ป่ะว่าแบบเขาหมายถึงใครที่รักลองแบบลองแอบไหม
เรามาอยู่นิ่งๆ เฉย
เออเรามาลองแอบดีกว่าแล้วก็แบบดูว่าตอนเขาเขากลับมาเนี่ยเขาจะพูดอะไรหรือเปล่า
ๆเอ่ อ
นักวิทยาศาสตร์ชอบบ่นไงรู้ป่ะเออเร็วมามาหลบหลังกล่องกับเขาดีกว่ามา
จะดีเหรอ เออเดี๋ยวเขาอยากเขาอยากแกล้งนักวิทยาศาสตร์นิดนึงเขาจะวางไก่ล่อเขาไว้แล้วเราก็จะมายืนดูเขา
นี่
นี่แน่
เออนั่นแหละ
ฮ่าฮ่า
โอเคมาหวานเรามาเรามาแอบส่องนักวิทยาศาสตร์ดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะอยู่เขาจะอยู่เขาจะส่องตรงนี้แล้วกัน
โอเคได้ได้ได้ เฮ้ย
อืม
เขาเข้ามาแล้วหวาน
ไอ้สองคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ
ใช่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 
อู้ โหเขาเกือบเห็นอะเกือบเห็นเขาเลย
หายไปไหนแล้วอะ
เขาไม่อ้าวเขาไม่เห็นไก่เหรอ
อุตส่าห์เจอ
ไอหัวแดง
กุญแจตัวใหม่
เฮ้ยเขาบอกเจอกุญแจตัวใหม่
ที่ อุตส่าห์เจอกุญแจของหลอดทดลองตัวท้ายที่จะสร้างปีศาจให้แข็งแกร่งที่สุด
ฮะ
สร้างเลยผู้สาว
ปีศาจ
ไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงคนนั้น
อ๋อ
ต้องได้แน่นอน
ฮะ
หวานก็จะจับแกไปทำปีศาจ
เขาเหรอ
ขอแค่เป็นกุญแจให้ประตูนี้เข้าไป
เฮ้ย
โอ้อ๋อนั่นคือประตูมิติหรอ
เดี๋ยวเดียว ถ้าเข้าไปมันต้องเป็นโลกปีศาจแน่นอนเลย
ว้าว
อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคเดี๋ยวเฮ้ย
เอาหวาน
อุ้ย
เฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ย
อ่าฮ่า
ที่รักมานี่เร็ววิ่งมาเร็ววิ่งหนีวิ่งหนี
การอยู่ไหน
วิ่งหนีมันมันมันจะทำอะไรแฟนฉันโอ้ชิบหายที่รักทำไงดีอะโอ้ยยักษ์โอ้โอ้
ตาย หยุดนะหยุด หยุด หยุด หยุด
โอ้เอ้ยอย่าเพิ่งต้องการอะไรต้องการอะไรอ่ะต้องการอะไร
หยุด ขอ
หวานใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่า
ขอนี่ขอนี่ขอ
ต้องการอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ขอขอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ให้ไม่เอาไม่ให้
ตายเดี๋ยวก็ตาย
ไม่ได้ หวานหนีหนีขึ้นเร็วหนีหนีขึ้นประตูมิติมาเร็วเฮ้ยหวานอย่าอย่ามายุ่งกับแฟนฉันออกไปออกไปหวานไปเร็ว
กันมาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเฮ้ย
เอ้ย